คนเกิดลัคนาธนูในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีโอกาสที่เลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนยศหรือปรับตำแหน่งหรือโยกย้ายตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับคำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคนเกิดลัคนาธนูในเดือนกันยายนนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการงาน ซึ่งการงานเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งขึ้นเป็นระดับหัวหน้า หรือปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นไป รวมถึงในช่วงนี้เรื่องของการงานเนี่ยจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเอ็นดู รวมถึงในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถ้าในเรื่องของครอบครัวเนี่ยสุขภาพของคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีโชคลาภมาจากคนในครอบครัวเช่นพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้อง รวมถึงในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้าน มีโอกาสที่จะซื้อได้ในช่วงนี้และในการซื้อรถ ซื้อรถเนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างหรูแล้วก็ค่อนข้างคันใหญ่แล้วก็มีชื่อ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อรถสำหรับคนลัคนาธนูในช่วงนี้เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งที่จะซื้อรถนะครับผม เพราะว่า ดวงดาวเนี่ยในเรื่องของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับผม ในเรื่องของความรักเนี่ยคนลัคนา ธนูเนี่ยในช่วงของเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ และเรื่องความรักเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งงานหรือการพูดคุยกันและความรักที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียงนะครับผมที่จะเข้ามาพูดคุยกับคนลัคนาธนูนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนลัคนาธนูเนี่ยต้องระมัดระวังว่าช่วงนี้จะติดขัดอยู่บ้างนะครับผมแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ คือไม่ได้เสียหายหรือมีรายจ่ายออกไปเยอะนั่นเองนะครับผมโดยภาพรวมแล้วในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยคนลัคนาธนูค่อนข้างที่จะดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงหรือลูกน้องที่จะนำปัญหามาให้ท่าน โดยเฉพาะการที่ไม่เข้าใจหรือพูดคุยไม่เข้าใจกัน หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าดื้อนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยคนลัคนาธนูประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จึงมีแต่เรื่องของการงานที่โดดเด่นและเรื่องของความรักที่โดดเด่นตามมานั่นเองนะครับผม ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยอยู่สองเหตุการณ์มาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ คนเกิดลัคนาธนูหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพกรรมะของคนลัคนาธนู คนลัคนาธนูนั้นในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมนั้นมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับผมรวมถึงการที่จะสอบเข้าเรียนหรือการเล่าเรียนของนักเรียนหรือนักศึกษานั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับผมในช่วงนี้เองคนที่ทำงานอยู่หรืออยู่ในวัยทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภมาจากเรื่องของหัวหน้าหรือเจ้านายรวมถึงมีโอกาสเลื่อนขั้นจากพนักงานธรรมดาเนี่ยเป็นขึ้นระดับหัวหน้านั่นเองรวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนาธนูนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมาจากเรื่องของบิดาหรือมารดาหรือคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือหรือประคับประคองในเรื่องของการงานรวมถึงในเรื่องของบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือ ทำการที่จะ ซื้อหรือว่าจดจำในเรื่องของรถเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อรถได้และรถที่ได้เข้ามาเนี่ยเป็นรถที่ดีเหมาะกับเป็นรถครอบครัวนั่นเองรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนลัคนาธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะขายที่หรือซื้อที่ได้ในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาธนูหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลขหกในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพกรรมะของคนลัคนาธนูโดยดาวศุกร์ที่ยกเข้าไปนี้จะส่งผลดีในเรื่องของ รถหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคนลัคนาธนูเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่ออกรถหรือซื้อรถใหม่หรืออาจจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของรถยนต์หรือยานพาหนะก็เป็นไปได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ย อาจจะส่งผลที่ทำให้ทำงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าหัวหน้างานเนี่ยอาจจะจู้จี้จุกจิกทำให้รำคาญแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเสียในเรื่องของการงานส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนลัคนาธนูในช่วงนี้ มีโอกาสที่เรื่องความรักเนี่ยจะมีเข้ามาและเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนลัคนาธนูในเรื่องของความรัก ซึ่งจะมีการเจรจาพูดคุยกันหรือจีบกันหรือออกเดทกันในช่วงนี้ซึ่งเรื่องของความรักของคนลัคนาธนูเนี่ยช่วงที่ดาวศุกร์เข้าสู่ภพกัมมะเนี่ยก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษจะโดดเด่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายนถึงวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ